สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 1-15 สิงหาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันนะครับในเรื่องของการยกย้ายราศีของดวงดาวที่มีผลต่อชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษกันก่อนโดยจะมีดาวศุกร์แล้วก็ดาวเกตุสุริยาตมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของชาวเมษลัคนาเมษนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข3ได้โคจรนะครับไปอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนาเป็นศูนย์พยาพหะแล้วก็เป็นลักษณะของการที่ดาวอังคารได้ตำแหน่งในราศีพฤษภเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าราชาโชคและยังเป็นตำแหน่งประด้วยจึงทำให้ตัวคุณนั้นมีมนต์เสน่ห์นะครับมีการคิดมีการทำมีการวางแผนอะไรมากขึ้นนะครับอาจจะใช้ในเรื่องของการมีพลังงาน energy น้อยลงแต่ทำให้เรามีความรู้สึกที่อาจจะดูมีผลลัพธ์ที่ดีตอบโจทย์ให้กับตัวคุณได้ดีขึ้นการโน้มเอียงการพัฒนาไปข้างหน้าถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับและเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยจึงทำให้ตัวคุณดูดีมีเสน่ห์เมตตามีคนคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมนะครับที่ดีมากขึ้นนะและดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรร่วมกลุ่มกับดาว พฤหัสกับอังคารเนี่ยกลุ่มกันใช่ไหมครับและอาจจะทำให้เกิดลักษณะของการมีความการช่วยเหลือการสนับสนุนแต่มันก็อาจจะมีความอึดอัดใจอยู่บ้างโดยเฉพาะในเรื่องของดาวมฤตยูโคจรร่วมกลุ่มกับดาวอังคารอย่างที่บอกนะครับว่าดาวอังคารกับดาวมฤตยูเป็นดาวบาปพระเคราะห์เวลาโคจรร่วมราศีกันเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความอึดอัดความรู้สึกแบบขัดข้องหมองใจความรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่เนาะและมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเชื่อมกลางอยู่จึงทำให้แบ่งรับแบ่งสู้นะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆมันอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดแต่ก็ยังมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามีแรงสนับสนุนและแรงพัฒนานะครับให้ตัวคุณนั้นไปถึงจุดมุ่งหมายเป้าหมายอะไรที่มันเป็นความสำเร็จได้ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากภพเรือนสุภะด้วยสุภะหมายถึงเจ้านายหมายถึงความสำเร็จนะครับหมายถึง สิ่งที่งอกเงยสิ่งที่งอกงามมันก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีตอบรับในสิ่งที่คุณปรารถนาเช่นกันนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของสภาวะการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินนะครับสำหรับชาวเมษคือราศีพฤษภครองด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ 4 ของลัคนานะครับเป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 1-2 สิงหาคมหลังจากนั้นดาวศุกร์จะเลื่อนลงไปที่ราศีสิงห์เป็นภพเรือนปุตตะนะครับอยู่ในช่วงวันที่ 2 สิงหาคมก็จะเป็นตำแหน่งตรีโกณลัคนาในช่วงแรกนะครับคือดาวศุกร์เนี่ยเป็นตำแหน่งราชาโชคทำให้การเงินของคุณนั้นมีโอกาสเจริญเติบโตการพัฒนามีความสุขความสมหวังที่ดีนะครับมีโอกาสที่คุณจะมีบ้านมีรถมีอสังหาต่างๆได้สำหรับใครที่อาจจะซื้อหรือขายอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีตรงนั้นได้เช่นกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ในราศีกรกฎเพียงแค่ถึงวันที่ 2 สิงหาคมแล้วดาวศุกร์จะเลื่อนลงมาที่ภพเรือนปุตตะนะครับ ถึงแม้ดาวศุกร์จะไม่มีตำแหน่งอะไรในเรือนปุตตะแต่ก็ยังถือว่ามีอานิสงส์ในเรื่องของศุกร์นั้นเป็นตำแหน่งตรีโกณยังถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ของลัคนาอีกหนึ่งเกณฑ์ที่ยังทำให้เกิดการเติบโตการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เกิดความสุขความสมหวังนะครับและยังมีโอกาสที่จะมีการเงินที่มีการหมุนเงินได้ดีขึ้นนะครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวการเงินไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยแปลว่า ชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยบางคนอาจจะมีความแบบเขาเรียกว่าไงเสี่ยงโชคบางคนก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนมากขึ้นแต่ต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับทำอะไรก็ควรที่จะต้องแบบมี ลิมิตนะครับว่าเราอาจจะต้องแบบไม่ทุ่มเกินตัวไม่แบบทำอะไรมากจนเกินไปมันอาจจะมีความอึดอัดใจเล็กๆบ้างนิดๆหน่อยๆให้เราต้องพยายามปล่อยวางแล้วก็พยายามค่อยเป็นค่อยไปแล้วคุณจะมีความสำเร็จนะครับแล้วก็มีความแบบตอบรับในสิ่งที่เราปรารถนาได้ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เราไปดูกันต่อการเงินเนี่ยถือว่าหมุนเงินได้ดีแต่มันค่อนข้างดูติดติดขัดขัดเล็กๆน้อยๆนะครับในช่วงวันที่2สิงหาคมเป็นต้นไปค่อยคิดค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้หวือหวาแต่มันก็ไม่ถึงกับแย่มันก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะครับแต่มันก็อาจจะดูติดติดขัดขัดในบางจังหวะเท่านั้นเองเราก็ควรที่จะต้องพยายามสำรองในเรื่องของเงินเก็บเงิน สำรองต่างๆก็อาจจะช่วยบรรเทาตรงนี้ได้บ้างนะครับทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวเมษคือราศีมังกรของด้วยดาวเสาร์เลข7ได้โคจรไปอยู่ในราศีกุมนะครับก็ไปอยู่ในภพเรือนลาภะก็ถือว่ากรรมราภะใช่ไหมครับการงานมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จมีการวางแผนงานอะไรเนี่ยมันมีโอกาสที่จะต่อยอดมีการพัฒนาได้รับโอกาสนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบุคคลอื่นมากขึ้นแต่การที่จะได้สิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ง่ายนิดนึงนะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวให้เราต้องอดทนต้องขยันก่อนอ่ะมันถึงจะมีผลลัพธ์ที่ดีนะครับ มานะอดทนเนี่ยถึงจะทำให้คุณไปถึงณจุดเป้าหมายความสำเร็จได้ดีกว่านะครับประมาณนั้นเนาะก็อาจจะทำให้ชาวเมษต้องค่อยเป็นค่อยไปคิดวางแผนทำตามแผนในสิ่งที่เราเอาวางเอาไว้นะครับแต่เราก็ต้องมีแผนสำรองด้วยเพื่อที่เราจะได้เหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างไปพร้อมๆกันแล้วประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นเนาะและในช่วงประมาณวันที่1ถึงวันที่13สิงหาคมที่ดาวเกตุสุริยาตยังโคจรอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยนะครับหลังจากวันที่13ก็จะย้ายไปที่ราศีภพสุภะตอนแรกเนี่ยการที่ดาวเกตุสุริยาตเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนการงานเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณค่อนข้างมีความวุ่นวายนิดนึงกับในเรื่องการงานนะครับบางคนอาจจะต้องมาสะสางงานหรือเคลียร์งานหรือทำงานอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาแล้วก็อาจจะต้องแบบมีงานแบบเข้าๆออกๆวิ่งวิ่งเหนือวิ่งใต้นิดนึงนะครับแต่มันก็มีโอกาสสำเร็จดีแล้วก็ประสบความสำเร็จมีคนช่วยเหลือสนับสนุนดีนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าดาวการงานไปอยู่ในเรือนลาภะยังมีคนช่วยเหลือคนคอยสนับสนุนอยู่นะประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคแล้วก็ลงตัวในระดับหนึ่งเนาะก็ถือว่าถ้าเราค่อยเป็นค่อยไปแล้ววางแผนกับในเรื่องของการงานให้มันชัดเจนให้มันดีรอบคอบมีแผนสำรองทุกอย่างก็จะยังโอเคแล้วก็มีโอกาสของการปรับและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นเช่นกันเนาะ ทีนี้นะครับ ดาวเกตุสุริยาตก็จะย้ายลงมาที่ราศีธนูในช่วง 13 สิงหาคม เหตุการณ์ในเรื่องของความวุ่นวายในเรื่องการงานงานจุกจิกงานอะไรที่มันค้างๆสิ่งต่างๆก็น่าจะค่อยๆเริ่มเคลียร์นะครับแล้วก็เริ่มค่อยๆดีขึ้นประสบความสำเร็จได้โอเคขึ้นมากขึ้นเช่นกันนะครับผ่อนคลายลงได้ดีขึ้นทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักของชาวเมษคือราศีตุลของด้วยดาวศุกร์เลข6นะครับในช่วงแรกเนี่ยวันที่ 1-2 สิงหาคมเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยทำหน้าที่เป็นในเรื่องเรือนปัตตนิใช่ไหมครับไปอยู่ในภพเรือนพันธุนะเป็นตำแหน่งราชาโชคจึงทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสเติบโตพัฒนาดีนะมีความมั่นคงดีมีในเรื่องของความสุขความสมหวังอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามามีเสน่ห์เมตตามีคน คอยสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามแล้วนะครับในช่วงวันที่2สิงหาคมดาวศุกร์คือดาวคู่เนี่ยจะย้ายลงมาที่ภพเรือนปุตตะนะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะหรือใครที่โสดอาจจะมีคนเข้ามาติดต่อมาสื่อสารกับตัวคุณได้ดีขึ้นแต่ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนโอเคดูดีหวือหวาแต่มันอาจจะไม่ได้ราบเรียบมากเท่าไหร่นะครับเราต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่าเพิ่งเร่งแล้วก็อย่าเพิ่งรีบเกินไปเพราะเรือนปุตตะเนี่ยนะครับเรือนที่5ของลัคนาเนี่ยมันเป็นเรือนของการใช้อารมณ์นิดนึงเนาะเมื่อดาวศุกร์เข้าไปเนี่ยนะครับเป็นดาวแห่งความรักเนี่ยบางทีเราก็อาจจะใช้อารมณ์บ้างในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจนะมันก็อาจจะมีอารมณ์ ให้กระทบกระทั่งกันบ้างเล็กๆให้เราต้องแบบซีเรียสจริงจังกับในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอันเนี้ยคาดหวังกับความสัมพันธ์อะไรประมาณเนี้ยเราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่โดยภาพพื้นรวมแล้วอ่ะความรักความสัมพันธ์ยังถือว่าไปได้ยังถือว่ามีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้ถ้าเรายังมองการไกลในระยะ long term หรือในระยะยาวเนี่ยยังถือว่ามีโอกาสสำเร็จได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ